สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนนะครับใน ไรนี้นำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของ การงด หรือการ ลดค่าปรับให้แก่คู่สัญญา หรือการขยายเวลาทำการตามสัญญาหรือข้อตกลง ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐพ.ศ. 2560 ซึ่งจะอยู่ในมาตราที่ 102 เนื้อหาสาระในมาตราที่ 102 บอกเอาไว้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดในมาตราที่ 102 ของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ ในมาตราที่ 102 เนี่ยได้บอกเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าการงด หรือลด ค่าปรับให้แก่คู่สัญญา หรือการขยายเวลา ใน การทำตามสัญญาหรือข้อตกลง ให้อยู่ในดุลพินิจของผู้มีอำนาจ ที่จะพิจารณาได้ตามจำนวนวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริง เฉพาะในกรณีดังต่อไปนี้ ดูให้ดีนะครับว่าการงดหรือการลดค่าปรับให้แก่คู่สัญญาหรือการขยายเวลาทำการตามสัญญาหรือข้อตกลงเนี่ยให้อยู่ในดุลพินิจของผู้มีอำนาจ ใครมีอำนาจ แล้วก็จะพิจารณาได้ตามจำนวนวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริง ตามจำนวนวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริงนะครับ เฉพาะ กรณีที่1ก็คือ เหตุเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐ เป็นความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐ 2. เหตุสุดวิสัย ซึ่งคำว่าเหตุสุดวิสัยตรงนี้เนี่ย มีหลายเหตุผลนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้พี่วุฒิเพื่อนก็ได้อธิบายคำว่าเหตุสุดวิสัยไปแล้วนะครับ ว่าเกิดจากอะไรบ้างอะไรบ้างที่เรียกว่าเป็นเหตุสุดวิสัย 3. เหตุที่เกิดจากพฤติการอันหนึ่งอันใดที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย ก็กว้างนะครับ 4. เหตุอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หลักเกณฑ์และวิธีการงดหรือลดค่าปรับให้แก่คู่สัญญา หรือการขยายเวลาทำการตามสัญญาหรือข้อตกลงเนี่ย ให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด ระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะครับอยู่ในข้อที่182ครับ นะครับในข้อนี้ นี่คือระเบียบกระทรวงมหาดไทย ไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยขอแก้ไขนะครับ เป็นระเบียบกระทรวงการคลังนะครับนี่ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐพ.ศ. 2560 23 สิงหาคม 2560 ราชกิจจานุเบกษาประกาศ ดูครับในข้อที่182ขออนุญาตเลื่อนมาครับ ในข้อที่182ครับบอกเอาไว้ว่าอย่างไร182บอกว่าการงด หรือลดค่าปรับให้แก่คู่สัญญา หรือการขยายเวลาทำการตามสัญญา หรือข้อตกลงตามมาตราที่102ก็คือ102ในตัวพรบ ในกรณีที่มีเหตุอันเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐหรือเหตุสุดวิสัย หรือเกิดจากพฤติการอันหนึ่งอันใดที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย หรือเหตุอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ทำให้คู่สัญญาไม่สามารถส่งมอบสิ่งของหรืองานตามเงื่อนไข และกำหนดเวลาแห่งสัญญาได้ ให้หน่วยงานของรัฐระบุไว้ในสัญญาหรือข้อตกลงกำหนดให้คู่สัญญาต้องแจ้งเหตุดังกล่าวให้แก่หน่วยงานของรัฐทราบภายใน15วัน นับถัดจากวันที่เหตุนั้นได้สิ้นสุดลง หรือตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หากไม่ได้แจ้งภายในเวลาที่กำหนด คู่สัญญาจะยกมากล่าวอ้างเพื่อของดหรือลดค่าปรับ หรือขอขยายเวลา ในภายหลังไม่ได้ เว้นแต่กรณีเหตุเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐซึ่งมีหลักฐานชัดแจ้งหรือหน่วยงานของรัฐทราบดีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น นี่คือการลด หรืองด ค่าปรับให้กับคู่สัญญา หรือการขยายเวลาทำการตามสัญญาหรือข้อตกลงตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ แต่ในคลิปถัดไปพี่วุฒิและเพื่อนจะอธิบายถึงกฎกระทรวง ที่เกี่ยวข้อง ท่านสามารถที่จะติดตามข้อมูลเหล่านี้ได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆแล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ